นะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาฮอดไสก็ฮอดหั้นเด้อมื้อนี้ ถึงไหนก็ถึงนั่น ชาร์จแบตไว้ จักมันเป็นอิหยังบ่เข้า ถ่ายฮอดไสก็ฮอดหั้นละ มา ทอดเนื้อพี่น้อง ทอดเนื้อ เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง ทอดเนื้อแห้ง ได้มาสี่มัด ใครอยากได้สั่งมาเด้อ มัด 50 บาท เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง เนื้องัวเด้อพี่น้อง เนื้อวัว บ่แม่นเนื้อหมูเด้ เนื้อวัว เนื้อวัว ทอดเนื้อ บ่ทันได้ออกไปฮอดนา พ่อหว่านข้าวมื้อนี้พี่น้อง แม่ลาวไล่ผ้าก่อนจั่งสิออกไป พ่อลาวหว่านข้าว กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวบ่ายแจ่วบองกับเนื้อแห้ง อ้าย แซ่บคัก สั่งเด้อ ผู้ใดอยากได้พี่น้อง เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง เนื้อวัว แจ่วบองก็มีคือเก่าพี่น้อง ใครอยากได้ก็สั่งมา เดี๋ยวสิส่งไปให้ เบอร์ก็เบอร์ไลน์เก่าหั่นล่ะ ปลาแห้งก็มี ปลาขาวก็มี ทอดเหลืองๆ เนื้อแห้งเป็นสีธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่สีเด้อ เป็นเนื้อสีธรรมชาติเราบ่ได้ปรุงแต่งด้วยสี ไม่ได้ใส่สีเลย ทอดออกมาแล้วมันก็สิเป็นประมาณเนี้ย มันกับข้าวเหนียวจะแซ่บบ่พี่น้องว่า ผู้ใดสนใจเนื้อแห้งก็สั่งเข้ามา ปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สแล้วเด้อแล้วน้องบีสิตักขึ้นเด้อค่ะ สีสันเนื้อ เป็นสีธรรมชาติเราทอดออกมาแล้วมันก็สิออกแดงอ่องต้องหน่อยๆพี่น้องเพราะว่าเราบ่ได้ใส่สีผสมอาหารเด้ ก็จะเป็นสีเนื้อมันโดยตรงเลย เรียบร้อยพี่น้อง เนื้อแห้งเนื้อแห้งเห็นปะ เนื้อแดดเดียวเนื้อแห้ง ผู้ใดอยากได้สั่งกันเข้ามา สำหรับเมนูเนื้อเนาะ ไปจ้ำกับแจ่วบองใครอยากได้แจ่วบองร่วมพร้อมกะสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มาสำหรับมื้อนี้น้องบีได้ ทอดเนื้อมาฝากมาตอน ทอดเนื้อมาฝากมาตอนพี่น้อง เนื้อวัวเนื้อวัว แซ่บๆปั่นกับข้าวเหนียวเฮาเลยฮ้อนๆบัดนี้ เข้ากันคัก ใกล้ๆเลย จะแซ่บบ่พี่น้อง พู้นน่ะ เสร็จแล้วเนาะ แม่รถไล่ผ้า น้ำบ่ไหลบ่ ไล่ผ้าน้ำก็บ่ไหล ดึงไว้
ปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำ เอ้า มันหยังคือฮ้องจิบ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 อยู่แท้ ฮะ ไป ไป ไปหลังบ้าน ไปหลังบ้าน ไป ไปหลังบ้าน ไป คือจั่งฝนสิตกอะพี่น้อง มันครึ้ม พ่อว่าอย่าฟ้าวตกเด้อ ให้หว่านข้าวแล้วก่อนว่าซั่น มันครึ้ม มันมืด มันครึ้มเนาะ ไป น้องบีขอตัวไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิหาข้าวไปให้ตากินซะก่อน ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตาม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา รอติดตามคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้น้องบีขอตัวลำลาไปก่อนพี่น้อง กับบรรยากาศมืดๆ ครึ้มๆ ครับ สวัสดีจ้า